สวัสดีค่ะ อยู่กับเซเวรถมือสองเกรด A นะคะ วันนี้พามาชมนะคะ เก๋งเล็กกันบ้างนะคะ ในส่วนของยาริสนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าเป็นยาริชเอทีปนะคะ เป็นยาริส4ประตูนั่นเองนะคะ เป็นเครื่อง1,500ใครที่กำลังตามหานะคะ รถเก๋งที่ประหยัดพลังงานและก็ดูแลง่ายไม่จุกจิกแนะนำที่อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ตอนนี้มีทั้งสีเทาดำสีเทาใหม่นะคะ เป็นปี 2018 ที่เข้ามาใหม่รถสวยเดิม ที่สำคัญรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ทุกคัน รถของเราแต่ละคัน คัดมาให้ลูกค้าก็คือ เดิมๆ มือเดียวป้ายแดงใช้งานน้อยพลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่เอามาขายรถชนเราไม่ขายเด็ดขาด เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหายาริชเอทีปอยู่นะคะ น้องเอมีปี 2018 คันนี้ ไมล์45,000ราคา 359,000 บาท และคันนี้ป้ายทะเบียน 9376 ก็เป็นปี 2018 เหมือนกัน คันนี้ไมล์200,000 เอ้ย 24,000 ล้อเล่นนะคะ 24,000 นี่ แล้วก็ในส่วนของคันนี้เป็นปี 2018 เหมือนกัน ใครสนใจคันไหน สามารถขอรายละเอียดยอดจัดเงินดาวน์ยอดผ่อนได้เลย ขอรูปเพิ่มเติมแต่ละคันได้เลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับ เบาะผ้านะคะ ใช้งานง่าย เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ประตูไฟฟ้าเบาะผ้า ตัดด้วยลายสีฟ้าดูดีเลยนะคะ สำหรับ ระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยก็มีให้ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ด้านข้าง control ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้แอร์ก็ใช้งานง่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางพอสมควรเลยทีเดียว ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับใครที่สนใจแล้วก็ในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็เปิดกว้างได้ ยางก็เป็นยางปี 2023 นะคะ รถเราเช็คให้ใหม่ก่อนปล่อย ใครที่อยากจะได้ไม่ว่าจะเป็นสีเทาดำหรือสีเทาใหม่ก็สามารถทักสอบถามกันเข้าได้เลย ลูกค้าที่เงินเดือน 9,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ รถสวยเดิมทั้ง 3 คันสามารถโทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ 0611737878 นะคะ เซลเอค่ะ